สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบกับสาวสกลคนบ้านๆเด้อมื้อนี้สาวสกลต้อนรับบรรยากาศที่มันบ่มีฝน <laughs> แต่ก็ครึ้มนะเนี่ยเมฆก็สีดำๆแต่ว่าฝนมันบ่ตกมันอาจจะแบบพัดลอยผ่านอะไรอย่างประมาณเนี้ยสาวสกลก็เลย เขาเรียกว่าอย่างอะอยากได้บรรยากาศเนี้ยเพราะว่าอยู่แบบอึมครึมครึ้มแดดครึ้มฝนมาหลายมื้อเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะก็เลยอยากมาเว้ามาคุยกับพี่น้องก็เลยหาส้มมากินนะกินส้มเด้อพี่น้องส้มมะม่วงแล้วก็สาวสกลได้น้ำปลาหวานแล้วก็ ใส่เอาอันนี้มาใส่เองหอมแดง ซื้อน้ำปลาหวานมาเนาะจากเซเว่นนะมันมีขายอยู่กรุงเทพอะเซเว่นมันจะเป็นกระปุกน้ำปลาหวานสำเร็จรูปสาวสกลก็ซื้อมาแล้วก็แต่ว่ามาปรุงเพิ่มก็คือใส่หอมแดงแล้วก็เอากุ้งแห้งที่มีในตู้เย็นน่ะเอามาล้างแล้วก็มาโรยใส่เพื่อเพิ่มอรรถรสเนาะพี่น้อง <laughs> นะมาเด้อกินส้มนำสาวสกลเด้อจ้า ว้าวบ่ได้กินข้าวเนาะมันยังเว้นไงก็ยังแบบยังบ่อยากเฮ็ดกับข้าวอยากอยู่แบบท้องฟ้าแจ่มใสแบบนี้ก่อนเดี๋ยวค่ำจักหน่อยพอมันมืดสลุ้มมียุงมีหยังจังเข้าไปกินข้าวเนาะมื้อนี้ก็กินส้มเด้อพี่น้องเด้อ หมากม่วงอันนี้หมากม่วงแก้วขมิ้น แล้วก็ได้มักซิดาลูกมักซิดาลูกชาย อร่อยมาก หมักม่วงกรอบๆเลย เบิ่งดูหมักซีดามันคือเข้าบ่ ปกติหมักซีดาเขาจะกินกับ พริกเกลือเนาะ มันจะมีความหอมมีกลิ่นหมักซีดาพี่น้อง ได้อยู่นะ หมากแข้งมันบ่ส้ม ถ้าหมากม่วงมันจะมีติดส้มเนาะ มื้อนี้อากาศดี นักกีฬาก็มาตามนัด <laughs> โอ้ย นี่กุ้งตัวใหญ่ๆ เลย แล้วกรอบ มื้อนี้เฮากินของกินเล่นเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ได้กินข้าวแบบเป็นจริงจังกิจจลักษณะเนาะ มื้อนี้เฮาก็มาเว้าเล่นเว้าหัวกันเด้อพี่น้องเด้อ มีหยังก็คุยกันเนาะ เบิ่งแต่สาวสกลกินอย่างเดียวมันก็สิเบื่อ แบบสาวสกลบอก <laughs> ย้านพี่น้องเบื่อนะ ทุกวันนี้แบบ เออ กินอีกแล้วแบบนี้นะ บางทีเมนูสาวสกลแต่ละมื้อน่ะ คิดนี่แบบแทบจะปวดหัวเลยนะ จักสิกินหยังแบบนี้นะพี่น้อง อันนี้ก็กินแล้ว อันนี้ก็แบบ เออ กินไปแล้วแบบนี้ อันนี้ก็ยังบ่คิดอยากแบบเนี้ย ตอนน้อยๆ อะเห็นแต่พ่อกับแม่มักเถียงเดียว เออ กินหยังเฒ่า เออ มื้อนี้กินอันนี้บ่ เออ อันนี้กินได้อยู่บ่เฒ่า แบบนี้นะ เออ บัดพอใหญ่มาเป็นผู้ใหญ่นะ สำพอเนาะ แบบเขาจั่งแบบเถียงเดียว เขาจั่งผิดเดียวเรื่องแนวกินแบบนี้นะ มันเป็นแนวนั้นอีหลีเนาะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้สาวสกลก็นั่นแหละ ก็สิมาเว้าให้ฟัง มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสว่าได้กินแนวกินเล่นเนาะ เป็นงานอดิเรก ก็เลยสิมาเว้าให้พี่น้อง มาเว้ามาคุย มาเว้ามาเล่นหัวกับพี่น้องเนาะ สาวสกลจะบอกว่างวดเมื่อกี้สาวสกลน่ะถืกเลข <laughs> ถืกเลข 05 นะพี่น้อง ถืกเลข 05 จากลูกชาย ลูกชายเกิดเมื่อเดือนเมื่อกี้นี่แหละ วันที่ 22 เพิ่น 5 ปีพอดี สาวสกลก็ซื้อเลข 22 กับ 05 50 สาวสกลนะซื้อคู่งวดนะ เหมือนที่สาวสกลเคยบอก ถ้าไผเป็นแบบเพื่อนสาวสกลมาตั้งแต่แรกๆ ก็จะรู้ว่าสาวสกลนะซื้อตลอด บ่ซื้อหน่อยก็ซื้อหลายแบบเนี้ย แต่ว่าตั้งแต่เข้าพรรษามาเนี่ย <laughs> สาวสกลบ่ถืกเลขเลย พี่น้องไปขอไปอธิษฐานกะบ่ได้ บ่เข้า สาวสกลกะซื้อกะเบิดเงินแบบเนี้ย จนงวดเนี้ยแบบท้อนะ บ่ไปขอเลยพี่น้อง บ่ไปขอ บ่ไปไหว้อธิษฐานแบบนี้นะ บ่ไปขอเลขอะนะ แต่ว่าไปวัดนะ ไปอยู่ แต่ว่าบ่ได้เดินไปขอท้าวเวสสุวรรณ คือแบบตะกี้นะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเริ่มเสียดายเงินแล้ว เนื่องจากว่าเฮาเสียมาหลายงวดแล้วไงพี่น้อง แล้วสาวสกลก็เลยคิดว่า งวดนี้จั่งใดมันก็เป็น มันมีมื้อพิเศษ ก็เลยซื้อเลขลูกนี่แหละวะ แบบนี้นะ ได้ก็เอา บ่ได้ก็อย่า แบบเนี้ย ถือว่าแบบเสี่ยงดวงไปเนาะ พี่น้อง สาวสกลก็ซื้อ 22 กับ 05 50 แล้วก็ซื้อ 1881 1881 เนี่ย ถามเพิ่นก่อนมื้อเลขออก วันที่ 30 กันยาเนาะ เห็นว่าเป็นวันเกิดเพิ่น ก็เลยถามว่าเลขสิออกตัวใด เพิ่นก็เขียนให้ใส่กระดาษนะ 18 พี่น้องซื้อสามตัวนี่ ยามมันสิได้เนาะ แล้วสาวสกลถืก 50 โอ้ย พี่น้อง สาวสกลเนี่ยมีแฮง <laughs> ยังมีแฮงได้พี่น้อง ลอตเตอรี่หากะจากที่สาวสกลเคยซื้อหลายๆ นะ สาวสกลก็ซื้อนิดเดียว แต่ว่าสาวสกลน่ะเน้น 05 เนาะ อายุเพิ่น 5 ปี 50 นี่ก็ซื้อแค่แบบกลับถิ่มไว้แบบนี้นะพี่น้อง สาวสกลก็เลยจะบอกว่ามื้อนี้ค่ะ สาวสกลถืกเลขนะ <laughs> ได้ลอตเตอรี่แปดใบ 50 เลขท้ายเนาะ 50 50 เลขล่างนะ แล้วก็ได้ใต้ดิน ใต้ดินนี่ได้ 1,200 1,200 เท่าใดเนาะ 80,000 บ่ 84,000 เนาะ <laughs> พี่น้องดวง แล้วก็อันนี้อีก 16,000 บ่ 80,000 90,000 แสน แสนพอดีเนาะ แต่ว่าถ้าว่าแบบใต้ดินเนาะ พี่น้องก็สิแบบ โอ้ บอก 2,000 ก็ได้ ไผก็บ่มีไผฮู้แม่นบ่ บ่มีไผกล้าโชว์โพยเนาะ สาวสกลกะได้อีหลี ดวงจะได้ บ่เคยบ่ถืกเลขติดต่อกันมาสี่งวด งวดนี้งวดที่ 5 ถืกนะพี่น้อง ก็คิดว่าตอนแรกอะตั้งใจไว้แล้วว่า เดี๋ยวออกพรรษาเนี่ย จะไปขอเลขเนาะ <laughs> ที่ใดศักดิ์สิทธิ์ก็จะไปขอ เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเข้าพรรษาบางทีเพิ่นไปจำศีลแบบนี้นะ เพิ่นบ่ได้ยินคำอธิษฐานเนาะ ก็บ่รู้นะ อันนี้เป็นความเชื่อของสาวสกล สาวสกลก็บ่ถืกเลข วันนี้คิดว่าเดี๋ยวเลยแหละ ออกพรรษาในวันที่ 10 เนี่ย เดี๋ยวจะไป หลังจากนี้จะไปขอเลข เห็นบ่ที่สาวสกลเงียบมาเลยตั้งแต่เข้าพรรษา สาวสกลบ่เคยเว้าเรื่องว่าได้เลขตัวใดมาแบบเนี้ย สาวสกลมีแต่เว้านิดๆหน่อยๆว่างวดนี้ซื้อตัวใด เสี่ยงตัวใดแค่นั้น แต่ก็บ่ได้เล่าให้ฟังว่าไปขอเลขเนาะ แล้วสาวสกลก็จะบอกว่านี่เจ้ามือเขาจ่ายเงินมา พี่น้อง เขาเพิ่งจ่ายครบ โอ้ย เอาในหลวงขึ้นเนาะ <laughs> บ่ได้มาอ้างเด้อ อันนี้อยากเก็บไว้ให้แบบ อยากฮู้นะว่าเจ้าของถืกงวดใดแน่แบบนี้นะ นี่พี่น้อง ซื้อประมาณ 5-6 พัน นี่พี่น้อง ในเนี้ย เนี่ยเหลือเขาให้มา <laughs> โอ้ สาธุ หมาน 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 พี่น้อง <laughs> อันนี้บนดินดะ ยังบ่ได้ไปขึ้นรางวัล ยังบ่ว่าง ฝนก็ตกนำ ก็เลย อันนี้ก็พอได้ใช้นะ ก็เลยเดี๋ยวบนดินไปขึ้นมื้อใดก็ได้เนาะ <laughs> หักเปอร์เซ็นต์คือเก่า ขึ้นช้าขึ้นเร็วเขาก็หักเปอร์เซ็นต์คือเก่า ไปขึ้นในร้านขายลอตเตอรี่เขา เพราะว่ามันถืกหน่อย ก็เลยบ่ได้ไปขึ้นอยู่กองสลาก คือแบบคลิปแรกๆที่สาวสกลได้หลายๆอะ ถ้าได้หลายๆ เราไปขึ้นอยู่กองสลาก มันก็เขาหักเปอร์เซ็นต์น้อยลงเนาะ มื้อนี้ก็เลยมาเว้ากับพี่น้องนี่แหละว่าแบบมาเว้ามาคุยเล่นเนาะ ว่าแบบ เอ้ย ถืกเลขนะ อะไรแบบเนี้ย <laughs> แต่ว่าถ้าบ่ได้มาอวดเด้อ ขอโทษหลายๆ พี่น้องสู่ผู้สู่คน มาเว้าเล่น มาคุยมาหัวกันเนาะ แล้วสาวสกลก็จะมาบอกว่าได้ตัวใดนะ <laughs> ถ้าได้มาก็จะมาแบ่งปันกัน สาวสกลบ่เคยถืกเลขนานเกินแบบสี่งวดห้างวดแบบนี้ดอก ส่วนใหญ่ก็บ่เกินสี่งวด งวดที่ 5 แบบนี้แหละก็จะแบบโดนแหละแบบนี้ ทั้งๆที่บ่มีเลขหยังเลยนะ ดวงมันจะได้เนาะ อย่างว่าแหละ การงานสาวสกลมันก็แบบเหมือนช่วยให้ที่แบบสิ่งมีชีวิตที่เจ็บป่วยแบบเนี้ย เขาหายเจ็บหายป่วยแบบนี้เนาะ มันก็เหมือนกับได้บุญกุศลนำแหละ สาวสกลคิดนะ แล้วก็สาวสกลเป็นหัวหน้าครอบครัวพี่น้อง แบบเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ แล้วก็ครอบครัวสาวสกลนี่ก็ที่มีลูกมีหยังแบบเนี้ย สาวสกลก็เป็นคนหารายได้หลัก เว้าง่ายๆ ไป แล้วเดี๋ยวสาวสกลทำรายได้ได้ เปิดรับรายได้แล้วสาวสกลจะมาเว้าให้พี่น้องฟังเด้อว่าสาวสกลเฮ็ดงานหยัง สาวสกล มีอาชีพหยังแบบนี้เนาะ รายได้หรือว่าแบบพื้นฐานนิดๆหน่อยๆ ที่จะแบบพอจะเว้าคุยกับพี่น้องได้ สาวสกลจะมาเว้าให้ฟัง ตอนนี้ยังเปิดรับรายได้บ่ได้นะ <laughs> เนาะ เดี๋ยวมาเป็นกำลังใจให้สาวสกล สาวสกลได้มาแล้ว ทำมาแล้ว 3 เดือน กะผ่านแล้วซับสไครบ์ 1,000 น่ะ ชั่วโมงก็เหลืออีกนิดหน่อย หลักร้อยชั่วโมง เป็น จำบ่ได้แล้ว ยังบ่ได้เบิ่งอัปเดต แต่ว่าได้ 3,000 กว่าๆ แล้ว เขาต้อง 4,000 เนาะพี่น้องเนาะ แล้วเดี๋ยวถ้าสาวสกลเปิดรับรายได้ได้แล้วน่ะ เดี๋ยวสาวสกลจะถือว่าเป็นการขอบคุณพี่น้องทุกคนที่รับชมสาวสกล เดี๋ยวสาวสกลจะมาบอกมาเว้าให้ฟังว่าตัวตนเฮาเป็นแนวใดเนาะ พี่น้องจะได้ฮู้ว่าคนที่เฮาติดตาม คนที่เฮาฮู้จักหน้าตาแบบเนี้ย เห็นหน้าค่าตาแบบเนี้ย จะได้ฮู้ว่าเขาแบบเป็นแนวใด อะหยังแบบนี้เนาะ เปิดเผยได้ สาวสกลบ่มีหยัง <laughs> บ่มีหยังอีหลี ก็เป็นคนธรรมดาธรรมดานี่แหละเนาะ บ้านๆ มาจากบ้านนอก มาหากินอยู่กรุงเทพแค่นั้นเอง เนาะ พี่น้องเนาะ <laughs> มื้อนี้สาวสกลเว้าหลายแล้วเนาะ เดี๋ยวมาพบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ <laughs> โชคดีสู่ผู้สู่คนเด้อ ไม่เจ็บไม่จนจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย นั่นๆๆ มินิฮาร์ท